Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 1285 ขันที เมื่อปรากฏว่านางสนมสูงสุดเป็นลัคนาอย่างไรก็ตามนั่นไม่ได้หมายความว่าหยางฉีเพิ่งจะเปิดเผยความลับของดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์กับเธอนอกจากนี้เขายังเชี่ยวชาญในการโกหกเมื่อเขาต้องการ สนมสูงสุดฟังอย่างตั้งใจและไม่ขัดจังหวะ หลังจากที่เขาพูดจบเธอกล่าวว่ามีสมบัติวิเศษมากมายในดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์ที่สำคัญที่สุดคือเหรียญตรามรดกของราชาผู้สังหารอมตะและอย่างที่สองคือผนึกเทพเจ้าเจ้ารู้จักพวกเขาหรือไม่ เห็นได้ชัดว่าทักษะนี้เป็นสิ่งที่นางสนมสูงสุดสนใจมากที่สุด หยางฉีครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นกล่าวว่าข้าเคยได้ยินอย่างแน่นอนเกี่ยวกับเหรียญตรามรดกของราชาผู้สังหารอมตะและตราประทับแห่งกองทัพเทพเจ้าข้าเคยได้ยินว่าคนที่ชื่อสวรรค์ที่ภาคภูมิใจพาพวกเขาไปเขานำการนองเลือดมากมายมาสู่ดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์ ในที่สุดก็ชนะแผนผังราชันหมื่นโลกราชันผู้สังหารอมตะและตราประทับแห่งกองทัพเทพเจ้าเส้นทางสู่โลกแห่งเทพเจ้าเขาทำให้ถนนโบราณสู่เทพเจ้าทั้งหมดกลายเป็นความโกลาหลโดยสิ้นเชิง อะไรนะ สวรรค์ที่ภาคภูมิใจ สนมสูงสุดดูตกใจ ถูกต้องพระสนมสูงสุดข้าคิดว่าเขามาจากตระกูลที่ภาคภูมิใจนอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าเขาไปเยือนโลกแห่งเทพเจ้าแล้วกลับไปยังดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์แต่ใครๆก็พูดกันเสมอว่ากฎเวทมนต์แห่งโลกทวยเทพห้ามอย่างนั้นข้าเลยไม่แน่ใจว่าเขาทำได้อย่างไรเจ้ามีความคิดใดๆหรือไม่ เป็นความจริงที่ไม่มีใครสามารถไปยังโลกเบื้องล่างได้ตั้งแต่ผู้นำผู้ยิ่งใหญ่หายตัวไปสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจข้าแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาได้รับสมบัติล้ำค่าที่สำคัญมากมาย ตระกูลที่ภาคภูมิใจเก็บความลับไว้มากมายไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ใดที่กล่าวว่านี่เป็นข่าวที่สั่นสะเทือนและสะเทือนโลกและแน่นอนข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างดีสำหรับมัน ทหารนำรางวัลสำหรับคนเหล่านี้รับยาลูกกรกลั่นหัวใจหยกน้ำค้างสมบัติวิเศษและชุดเกราะมาคนละชุดและเนื่องจากเจ้าเป็นลัคนาทั้งหมดมันน่าเสียดายจริงๆถ้าหากข้าจะไม่ช่วยเจ้าข้าจะอนุญาตให้เจ้าเข้าไปในห้องโถงปราดเพื่อฝึกฝนและฝึกฝนเป็นเวลา3 เดือน พวกเขาทั้งหมดคุกเข่าลงและหมอบลงขอบคุณมากพระสนมสูงสุด เจ้าออกไปได้ขันทีรับคำสั่งนี้จากข้าและนำพวกเขาไปที่ห้องโถงปราดเพื่อฝึกฝนพวกเขามีอิสระที่จะโต้ตอบกับคนอื่นๆที่ฝึกฝนหรือฝึกฝนเจ้ามีเวลา3 เดือน อย่าเสียเวลาไปเปล่าๆระหว่างทางอย่าลืมอธิบายความลับของห้องโถงปราดหยกน้ำแข็งเจ้าอยู่ที่นี่ข้าจะทำการฝึกอบรมส่วนตัวสำหรับเจ้าเนื่องจากเจ้าเป็นผู้นำของสมาคมจอมปราชญ์ฐานการฝึกฝนในปัจจุบันของเจ้ายังขาดอยู่มาก เมื่อได้ยินเช่นนี้หยางฉีก็ถอนหายใจด้วยความโล่งใจ ขันทีบางคนพาพวกเขาไปยังสถานที่อื่นบนภูเขาขณะที่พวกเขาเดินไปพวกเขาผ่านวังและอาคารมากมายล้วนเปล่งประกายและบริสุทธิ์ ห้องโถงปราดมีอยู่ในสมัยของห้องโถงแห่งสวรรค์ทุกวันนี้มันถูกแยกไว้สำหรับราชวงศ์เพื่อใช้ในการฝึกเทพชั้นผู้น้อยสามารถฝึกฝนบนแท่นล่างเทพสามัญสามารถใช้แท่นกลางได้และเทพเจ้ายิ่งใหญ่สามารถใช้แท่นด้านบนได้เจ้าสามารถฝึกฝนทักษะการต่อสู้หรือใช้พลังของโถงแห่งสวรรค์เพื่อชำระล้างร่างกายของเจ้า เจ้ายังสามารถเสริมสร้างจิตวิญญาณทางเนื้อหนังของเจ้านางสนมสูงสุดให้พรแก่เจ้าแต่ละคนด้วยยาลูกกระหยกน้ำค้างหัวใจซึ่งเป็นรายการที่หายากมากพวกเขาทำมาจากน้ำค้างหยกที่เก็บเกี่ยวในสมัยโบราณและสามารถล้างหัวใจและช่วยให้จิตใจก้าวข้ามได้ ขณะที่พวกเขาเข้าไปใกล้ขันทีที่เฝ้าทางเข้าได้ปิดกั้นเส้นทางของพวกเขาอย่างไรก็ตามขันทีที่นำหน้าพวกเขาได้แสดงเหรียญตราประจำตำแหน่งของนางสนมสูงสุดและพวกเขาก็ได้รับอนุญาตให้เข้าไปข้างใน ภายในหยางฉีรู้สึกถึงพลังแห่งเทพของเขาพลังศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนี้แข็งแกร่งกว่าภายนอกหลายเท่าจนถึงจุดที่เกือบจะเป็นวัตถุ คนอื่นๆในกลุ่มของหยางฉีรู้สึกเจ็บปวดเมื่อกลุ่มควันสีดำพวยพุ่งพุ่งออกมาจากพวกเขาทำให้พวกเขาดูเหมือนซอมบี้ที่ถูกแสงแดดส่องโดยตรง แสงปราดนี้แข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อคนเลี้ยงแกะอุทานมันมีผลในการแบ่งเบาบรรเทาแต่มันก็เจ็บปวดแสงนี้รุนแรงกว่าแสงของโลกทวยเทพจริงๆถ้าคนเลี้ยงแกะไม่ได้รับการปลูกฝังเวทมนต์จอมปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ของหยางชีศาสตร์แห่งพลังปราณปีศาจของเขาเองจะทำให้เขากลายเป็นผงธุลีพวกเขาทั้งหมดรู้สึกเหมือนอยู่ในเตาอบ นี่คือแสงปราดแห่งห้องโถงสวรรค์หยางชีกล่าวใช้มันเพื่อควบคุมจิตวิญญาณเลือดและเนื้อของเจ้าถึงจะเจ็บแต่ถ้าทนได้ก็คุ้มค่ามีความรู้สึกว่ายาหยกน้ำค้างหัวใจไม่ใช่เรื่องตลกรีบกินมันซะ พวกเขาทั้งหมดทำอย่างนั้นและทันทีที่พวกเขากินยาพลังก็ไหลผ่านพวกเขาตอบโต้ความร้อนที่ระเหของแสงปราดและทำให้พวกมันเข้าสู่สภาวะที่เย็นสบาย ไปที่แท่นสำหรับเทพเจ้าทั่วไป ขันทีกล่าวและเข้าร่วมกับเหล่าสาวกที่นั่นจำไว้ว่าอย่าสร้างปัญหาใดๆและในขณะที่เจ้าได้รับอนุญาตให้ต่อสู้ได้การฆ่าเป็นสิ่งต้องห้ามเข้าใจแล้วใช่ไหมเจ้ามีเวลา3 เดือนขันทีรีบออกไป หยางฉีมองไปรอบๆและเห็นว่ามีปรมาจารย์จำนวนมากกำลังฝึกฝนอยู่ที่นี่พวกเขาทั้งหมดมาจากตระกูลจักรพรรดิห้ามบุคคลภายนอกเข้า ผู้คนต่างทำงานหนักในการบ่มเพาะต่อสู้อย่างดุเดือดนั่งสมาธิใช้ยาลูกกรฝึกการหายใจหรือฝึกในรูปแบบอื่นๆและแม้แต่เทพชั้นผู้น้อยที่อ่อนแอที่สุดในหมู่พวกเขาก็อาจแข็งแกร่งกว่าเทพชั้นผู้น้อยองค์ใดๆจากบ้านบวงสรวงเทพ10 ถึง 100 เท่า กล่าวอีกในหนึ่งผู้คนที่ฝึกฝนการฝึกฝนที่นี่สามารถเอาชนะคนธรรมดา100 คนในระดับเดียวกับพวกเขาได้ด้วยตัวคนเดียว การฝึกที่นี่เป็นเรื่องยากและนักปราชญ์ก็ทำให้มันเหมือนเตาอบมันเจ็บปวดแต่ผลประโยชน์มหาศาลหยางฉีและคนของเขาใช้เวลาไม่นานในการทำความคุ้นเคยกับสถานการณ์จากนั้นพวกเขาก็เริ่มทำงานนั่นเป็นความจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับหยางฉีผู้ซึ่งเริ่มดูดซับแสงที่เจิดจ้าเข้าสู่ความเป็นเทพของเขาอย่างบ้าคลั่ง ในทันทีแง่มุมที่เป็นแก่นสารมากมายของการเป็นพระเจ้าของเขาก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้น เขาไม่เคยถูกประคบประหงมด้วยวิธีนี้แม้แต่ยาลูกกรที่เขากินเข้าไปยาลูกกรจะเทียบได้กับความรุ่งโรจน์ของธงสวรรค์โบราณได้อย่างไรหยางฉีมุ่งหน้าไปยังแท่นสำหรับเทพเจ้าทั่วไปที่ซึ่งแสงนั้นแรงกว่าที่ทางเข้าและจะเจาะเข้าไปในร่างกายโดยตรง อย่างไรก็ตามเขาไม่มีปัญหาในการดูดซับมันทำให้เขาตัวสั่นเมื่อเขารู้สึกว่าตัวเองใกล้จะทะลุออกจากระดับเทพสามัญระดับกลางแล้ว เขามั่นใจแล้วว่าเขาจะสามารถเข้าถึงระดับเทพผู้ยิ่งใหญ่ได้ก่อนที่เวลา3 เดือนจะมาถึง สหายของเขารีบมองหาสถานที่ที่เหมาะสมในการทำงานเกี่ยวกับการเพาะปลูกและทักษะพลังปราณของพวกเขาอย่างไรก็ตามก่อนที่พวกเขาจะได้เริ่มทำงานจริงๆกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งก็เข้ามาใกล้กลุ่มคนในราชวงศ์ที่มองพวกเขาอย่างเย็นชาหนึ่งในนั้นเทพสามัญที่มีฐานการบ่มเพาะที่น่าประทับใจกล่าวว่าพวกเจ้าเป็นใคร เจ้าไม่มีสายเลือดจักรพรรดิของราชวงศ์เทพเจ้าแห่งชีวิตนิรันดร์แล้วเจ้ามาทำอะไรที่นี่ ส่วนที่เหลือในกลุ่มล้วนเป็นเทพสามัญ พระพรหมเตรียมจะอธิบายโดยกล่าวว่าพวกเรา เฮยังชีขัดจังหวะเจ้ามาที่นี่เพื่อต่อสู้หรืออะไรธุระอะไรของเจ้าถ้าเรามาที่นี่เพื่อการฝึกฝนถ้าจะสู้ก็จัดไปไม่มีประโยชน์ที่จะเสียเวลาไปกับการพูดไร้สาระเข้ามาเลยไปกันเถอะเด็กๆข้าอยากรู้จริงๆว่าสาวกของจักรพรรดิเหล่านี้มีความสามารถอะไร ตกลง เดิมทีคนของหยางฉีหวังที่จะทำให้สถานการณ์ราบรื่นแต่เมื่อเห็นท่าทีของเขาแล้วพวกเขาจะต้องกลัวอะไรพวกเขาโจมตีโดยไม่ลังเลคนเลี้ยงแกะนั้นเร็วที่สุดและเขาได้ฟันสาวกของจักรพรรดิคนหนึ่งที่หน้าอกด้วยกรงเล็บปีศาจ บูม แม้ว่าคนเหล่านี้จะเป็นสาวกของจักรพรรดิแต่พวกเขาจะเทียบได้กับผู้เลี้ยงแกะด้วยประสบการณ์อันโชกโชนได้อย่างไรก่อนที่พวกเขาจะมีโอกาสตอบโต้พวกเขาก็โดนโจมตีทั้งหมด โลกที่ภาคภูมิใจผู้สังหารพระพรหมดาบที่17พี่ชายคนโตพวกเขาทั้งหมดโจมตีเหมือนสายฟ้าจากสวรรค์สูงสุดในชั่วพริบตาสาวกของจักรพรรดิเลือดไหลออกมาอย่างมากมายและร้องไห้ออกมาอย่างสมเพช ศิษย์ที่เป็นผู้นำและพยายามสร้างปัญหาไม่เคยแม้แต่จะมีโอกาสสร้างปัญหาก่อนที่เขาจะกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เจ้ากล้าดียังไงที่พยายามยั่วโมโหพวกเราหยางฉีกล่าวพร้อมกับส่ายหัวออกไป เขาเตะพวกมันออกไปทีละคนส่งพวกมันกลิ้งออกไปที่มุมไกลของเวที เรามีเวลาที่นี่แค่3 เดือนและเราไม่อยากให้พวกเจ้าเสียเวลาเปล่าเขามองไปรอบๆเพื่อนๆแล้วพูดว่าถ้าใครสร้างปัญหาอย่าเสียเวลากับคำอธิบายเพียงแค่เอาชนะออกจากพวกเขาทันที ไม่เป็นไร 2 เดือนผ่านไปทุกคนมีความก้าวหน้าอย่างมากและหยางฉีก็ได้ทะลวงผ่านไปสู่จุดสูงสุดของระดับเทพสามัญแล้วบางครั้งสาวกของจักรพรรดิจะมาหาเรื่องแต่หยางฉีและคนของเขาจะทุบตีพวกเขาอย่างไร้ความปราณีในที่สุดก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้พวกเขา คำพูดแพร่กระจายไปทั่วว่าพวกเขาดูร้ายเพียงใด ในที่สุดพระพรหมก็กลายเป็นมหาเทพถัดมาคือโลกที่ภาคภูมิใจตามด้วยผู้สังหารคนเลี้ยงแกะหยางซานดาบที่17พี่ชายคนโตและปรมาจารย์ซือจือพวกเขาทั้งหมดกลายเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ทีละคน มีเพียงหยางฉีเท่านั้นที่ตามหลัง ขณะที่เขาดูดซาบแสงปราดเข้าสู่ราชันเทพเขาก็ค่อยๆไปถึงจุดที่สามารถสร้างโลกขึ้นมาได้แม้จะเล็กแค่ไหนก็ตามมันเป็นอาณาจักรแห่งทวยเทพภาพลวงตาแต่อย่างน้อยก็สามารถบรรจุสิ่งต่างๆไว้ภายในได้ ในขณะที่หยางฉีทำงานอย่างหนักเพื่อพยายามบุกเข้าสู่ระดับเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ร่างหนึ่งก็เข้ามาหาเขามันเป็นขันทีและในขณะที่เขาเดินไปปราดดูเหมือนจะยอมรับการมีอยู่ของเขาดูเหมือนว่าครึ่งหนึ่งของเขาเกี่ยวข้องกับหยางและอีกครึ่งหนึ่งเกี่ยวข้องกับหยินขณะที่เขาเข้ามาใกล้หยางฉีก็ทำท่าทางกวักมือเรียก ขันทีใหญ่เนี่ยหยินหยางเขาพูดโดยตระหนักดีว่าบุคคลนี้คือใคร ตอนที่ 1286 เนี่ยหยินหยาง เห็นได้ชัดว่าขันทีเนี่ยหยินหยางคนนี้น่ากลัวกว่าราชาเทพไร้ความปราณีหยางฉีเริ่มคิดทันทีว่าจะจัดการกับเขาอย่างไรมองไปที่พี่น้องของเขาเขารีบไปและประสานมือด้วยความเคารพข้าเป็นคนรับใช้ที่ต่ำต้อยของเจ้าหยางฉีแห่งสมาคมองค์รัชทายาทด้วยความเคารพนายท่าน ขันทีเอามือไพล่หลังแล้วพูดว่าข้าชื่อเนี่ยหยินหยางสันนิษฐานว่าลินลี่แห่งความฝันพูดถึงข้ากับเจ้าข้าเฝ้าดูการแสดงของเจ้าที่นี่ในห้องโถงปราดในช่วง2 เดือนที่ผ่านมาและเจ้าทำได้ดีมาก เจ้าและเพื่อนของเจ้าเหล่านี้เป็นคนที่มีความสามารถพิเศษเจ้าน่าประทับใจยิ่งกว่าสาวกของจักรพรรดิในบรรดาผู้คนที่อยู่ในระดับเดียวกับเจ้าข้าสงสัยว่าจะมีใครบ้างที่คู่ควรกับเจ้า ข่าวแพร่สะพัดไปในตระกูลของจักรพรรดิและไม่มีใครกล้าตำหนิเจ้าเจ้าทำได้ดีด้วยพรที่เจ้าได้รับให้สามารถฝึกฝนที่นี่ในห้องโถงปราด ใช่ขอบคุณมากสำหรับคำสรรเสริญของเจ้า นายท่านแม้ว่าข้าควรจะบอกให้ชัดเจนว่าพี่น้องของข้าที่นี่ยังไม่สนใจที่จะเข้าร่วมสมาคมองค์รัชทายาทข้ายังคงดำเนินการอยู่นอกจากนี้หยกน้ำแข็งและนางสนมสูงสุดก็ ไม่จำเป็นต้องมีคำอธิบายเพิ่มเติมใดๆทุกคนรู้เกี่ยวกับนางสนมสูงสุดที่ช่วยหยกน้ำแข็งและเป็นที่ทราบกันทั่วไปว่านางสนมสูงสุดต่อต้านองค์รัชทายาทข้าจะไม่ถือมันกับเจ้าข้ารู้ว่าเจ้าได้รับการฝึกฝนจากราชาเทพไร้ความปราณีและเจ้าภักดีต่อองค์รัชทายาท นอกจากนี้ข้าสัมผัสได้ถึงรัศมีขององค์รัชทายาทที่อยู่บนตัวเจ้าเจ้าชายองค์รัชทายาทสนใจที่จะพบเจ้าแต่เขามาช้าในช่องว่างนิรันดร์ที่ซึ่งเขาออกไปค้นหาโอกาสที่จะกลายเป็นเทพสูงสุดแต่กลับลงเอยด้วยการต่อสู้ครั้งใหญ่กับเทพสูงสุดองค์อื่นไม่ว่าในกรณีใดด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่สามารถมาพบเจ้าได้ หยางฉีมีสีหน้าผิดหวังทันที นั่นสินะเนี่ยหยินหยางกล่าวต่อเขาใช้ความพยายามอย่างมากในการดูแลเจ้าดังนั้นเขาจึงสั่งให้ข้าพาเจ้าออกจากสถานที่นี้และพาเจ้าไปที่คลังสมบัติของจักรพรรดิและให้เจ้าเลือกสมบัติเป็นรางวัล เจ้าคิดว่าไง คลังสมบัติจักรพรรดิ หัวใจของหยางฉีพุ่งสูงขึ้นทันทีจุดประสงค์ทั้งหมดของการผจญภัยครั้งนี้คือการเข้าไปในคลังสมบัติแห่งนั้นและจนถึงจุดนี้ความก้าวหน้าที่สุดที่เขาทำได้คือการกำหนดตำแหน่งทั่วไปของคลังสมบัติเขาได้แพร่เชื้อให้กับคนไม่กี่คนที่นี่ด้วยตัวอ่อนของปีศาจทำให้เขาสามารถสอดแนมความคิดและความทรงจำของพวกเขาได้ใช้วิธีการนั้นการติดตามสถานที่นั้นไม่ใช่เรื่องยากนัก เมื่อสบโอกาสเขาวางแผนที่จะแอบเข้าไปขโมยชิ้นส่วนของหยกมหาตามะ ด้วยการวาดบนชิ้นส่วนของหยกที่เขาครอบครองอยู่แล้วเขาสามารถสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ทั่วไปของชิ้นส่วนอื่นที่อยู่ใกล้เคียงยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเร็วๆนี้เขาเพิ่งใช้ความเป็นเทพแห่งราชันในการสร้างร่างกายแห่งแสงปราดซึ่งจะทำให้เขาเดินทางผ่านภูเขาเหล่านี้โดยไม่มีใครตรวจจับได้ ไปกันเถอะ ขันทีเนี่ยหยินหยางกล่าวเขาคว้าหยางฉีแล้วบินขึ้นออกจากห้องโถงปราดและมุ่งหน้าไปยังภูเขาอีกลูกที่อยู่ใกล้เคียงด้วยความสะดวกที่เนี่ยหยินหยางเคลื่อนไหวเห็นได้ชัดว่าเขามีอำนาจมากเพียงใดในเมืองจักรพรรดิเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นก้นกุฏิที่ดูแลขันทีทั้งหมดนอกจากนี้จากวิธีที่เขาเข้าถึงคลังสมบัติได้ง่ายเห็นได้ชัดว่าองค์รัชทายาททรงอิทธิพลเพียงใด ในไม่ช้าพวกเขาก็มาถึงภูเขาที่ส่องแสงเจิดจ้าและแสงที่รุนแรงซึ่งมีรูปร่างเป็นรูปคาถาอันทรงพลังและได้รับการปกป้องโดยเทพที่บริบูรณ์และสมบูรณ์แบบที่ทรงพลัง เนี่ยหยินหยางร่อนลงและกระแสพลังปราณจำนวนมากพุ่งเข้าหาเขาอย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาไปถึงเขาพวกเขาก็ถอยทันทีเพราะรู้ว่าเขาเป็นหัวหน้าของพวกเขา ขอแสดงความนับถือก้นกุฏิขันทีประสานเสียงและคุกเข่าลง เปิดคลังสมบัติเขากล่าวองค์รัชทายาทรับสั่งให้พาคนผู้นี้เข้าไปข้างในเพื่อเลือกสมบัติหรือยาลูกกรเป็นรางวัล ครับท่าน ขันทีผู้คุมปฏิบัติตามทันทีและเนี่ยหยินหยางก็พาหยางฉีเข้าไปข้างใน เมื่อมองไปรอบๆหยางฉีเห็นว่าภายในภูเขาทั้งหมดถูกเจาะออกและปรับโครงสร้างเป็นคลังสมบัติขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยสินค้ายาลูกกรวัสดุก่อสร้างสมบัติวิเศษแผนผังการสร้างคาถาศิลาเทพซากศพเทพเจ้าความเป็นเทพเจ้าของเก่าและแม้กระทั่งกองซ้อนของสลักโบราณ มันมากเกินกว่าจะรับไหวในพริบตาเดียวที่กล่าวว่าหยางฉีไม่สามารถสนใจสมบัติทั่วไปทั้งหมดได้น้อยลงเขาส่งเจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาออกไปและดึงพลังจากร่างกายแสงปราดของเขาเพื่อเชื่อมต่อกับพลังปราณสำคัญภายในภูเขาในขณะที่เขาค้นหาหยกมหาตามะ มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนหยกอยู่ที่นี่ ก่อนหน้านี้เขาไม่สามารถทำอะไรที่ไม่ดีกับเนี่ยหยินหยางในปัจจุบันได้แต่2 เดือนที่ผ่านมาของการบ่มเพาะทำให้เขาเข้าใกล้ระดับเทพผู้ยิ่งใหญ่จนแม้แต่เทพที่สมบูรณ์แบบก็ไม่สามารถฆ่าเขาได้ นอกจากนี้เขามีออร่าขององค์รัชทายาทและแสงปราดแห่งผนึกเทพเจ้าตราบเท่าที่เขาเล่นไพ่อย่างถูกต้องไม่มีทางที่เนี่ยหยินหยางจะสังเกตเห็นสิ่งใด บอกตามตรงว่านี่เป็นเพียงส่วนนอกของคลังสมบัติเท่านั้นมีส่วนภายในที่แม้แต่เนี่ยหยินหยางไม่สามารถเข้าถึงได้ ขณะที่หยางฉีมองไปรอบๆเขาก็ส่งร่างกายแห่งแสงปราดของเขาไปยังส่วนลึกของคลังสมบัติร่างกายแห่งแสงปราดสร้างจากแสงปราดชนิดเดียวกับที่ปกคลุมทั่วเมืองหลวงและได้รับอิทธิพลจากรัศมีขององค์รัชทายาทและผนึกเทพเจ้าด้วยเหตุนี้มันสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระโดยไม่คำนึงว่าจะมีการสร้างคาถารูปแบบค่ายกลใด ในไม่ช้าร่างกายแห่งแสงปราดของเขาก็อยู่ในส่วนลึกของคลังสมบัติผ่านการร่ายมนต์ขนาดมหึมามากมายที่ออกแบบมาเพื่อฆ่าใครก็ตามที่เข้าไปในนั้นทันทีถ้าเขาเข้าไปในสถานที่นี้ด้วยตัวตนที่แท้จริงเขาจะถูกค้นพบทันทีแต่ร่างกายแสงปราดของเขาไม่สามารถตรวจจับได้ บอกตามตรงมีสมบัติล้ำค่าบางอย่างอยู่ที่นี่แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาต้องการที่จะจดจ่ออยู่กับหยกมหาตามหากสิ่งที่เขาได้ยินนั้นถูกต้องเทพเจ้าสูงสุดแห่งราชวงศ์เทพเจ้าชีวิตนิรันดร์ได้ศึกษาหยกมหาตามะแต่ก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรจากมันมากนัก คาดคะเนว่ามีคนไม่กี่คนที่เคยมีประสบการณ์การฝึกฝนที่เบี่ยงเบนเพราะมันทำให้ชื่อเสียงของมันไม่เป็นมงคลในที่สุด แน่นอนว่าหากเทพเจ้าสูงสุดครอบครองมันในขณะนั้นหยางฉีจะไม่มีโอกาสได้รับมัน แต่เมื่อพิจารณาจากที่ทราบกันดีว่ามันสามารถทำให้คนคลั่งไคล้และแม้กระทั่งดูดซับพลังจิตของใครก็ตามที่ทำงานกับมันนานเกินไปมีคนไม่กี่คนที่สนใจที่จะเข้าใกล้มันมากเกินไป ดังนั้นมันจึงถูกขังไว้ในคลังเก็บของโดยภูเขาแห่งรัศมีและแสงซึ่งอำนาจของผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ใช้เพื่อปราบปรามปีศาจที่แท้จริง กล่าวอีกในหนึ่งมันเป็นสถานการณ์ที่สมบูรณ์แบบสำหรับหยางฉี ว้าว มีสมบัติมากมายที่นี่เขาคิดและมองไปรอบๆพร้อมกับร่างกายแสงปราดมันเป็นภาพที่น่าตื่นตาแต่เขารู้ว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้มิฉะนั้นเขาจะถูกค้นพบ เขามองได้แต่สัมผัสไม่ได้กล่าวอีกในหนึ่งเขากำลังซื้อของผ่านหน้าต่าง นั่นอะไรมันคือซากศพของเทพเจ้าผู้สมบูรณ์แบบซึ่งเป็นตัวตนที่ไร้ขอบเขตตั้งแต่สมัยโบราณนอกจากนี้เขายังได้เห็นยาลูกกลอนคุณภาพสูงจำนวนมากรวมถึงสิ่งของบางอย่างที่เป็นของราชาทั้ง72เขาและมีรูปแบบค่ายกลคาถาที่สามารถล็อกตัวตนที่แข็งแกร่งพอๆกับเทพเจ้าสูงสุด เขายังมองเห็นชิ้นส่วนของยานอวกาศที่เขาระบุได้ทันทีว่าเป็นระบบการผลิตระดับเทพของเรือลาดตระเวนแห่งอารยธรรมนี่มันทิ้งอยู่ในคลังสมบัติ หากไม่มีระบบเริ่มต้นก่อนจักรพรรดิสวรรค์เครื่องยนต์ของเทพผู้ยิ่งใหญ่ระบบพันธุกรรมระบบการประเมินพลังและอื่นๆระบบการผลิตความเป็นเทพเจ้าก็ไม่มีประโยชน์อย่างยิ่ง โอ้ถ้าข้าคว้าสิ่งนี้ข้าจะถูกค้นพบทันทีแต่ถ้าผู้สังหารอย่างอมตะสามารถสร้างเรือลาดตระเวนแห่งอารยธรรมให้สำเร็จได้แน่นอนว่ามันจะต้องแข็งแกร่งพอที่จะสร้างอาณาจักรเทพเจ้าที่เหนือกว่าบ้านบวงสรวงเทพ หยางฉีอดไม่ได้ที่จะน้ำลายไหลกับสิ่งที่เขาเห็นอย่างไรก็ตามเขายังคงควบคุมความตื่นเต้นเอาไว้ เดินต่อไปเขาผ่านรูปแบบค่ายกลคาถาทำลายล้างซึ่งเขาเห็นดอกไม้มากมายน่าแปลกที่ดอกไม้ดอกหนึ่งไม่มีกลีบดอกมีเพียงเกสรตัวผู้เท่านั้นซึ่งเมื่อเขาตระหนักได้ว่าเป็นส่วนที่ขาดหายไปของดอกไม้แห่งกาลเวลาที่เขาได้รับจากศาลเจ้าแปลงความโกลาหลหากเขาสามารถทำดอกไม้แห่งกาลเวลาได้สำเร็จเขาสามารถปลดปล่อยพลังของมันและเปลี่ยนแปลงเวลาได้และด้วยความเป็นราชาแห่งเทพของเขาเขาจะต้องไปถึงระดับที่น่าเกรงขามอย่างแน่นอนในความเป็นจริงเขาไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเขาทำอย่างนั้น น่าเสียดายที่เขาทำได้แค่มองดูไม่สามารถสัมผัสได้ ต่อไปเขาเห็นสมบัติทุกประเภทและในขณะที่เขาดำเนินต่อไปพลังปราณที่สำคัญยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกับความรู้สึกของประวัติศาสตร์จากสิ่งที่เขาสามารถบอกได้เป็นเวลาหลายพันปีแล้วที่ไม่มีใครเคยอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ทันใดนั้นร่างกายแห่งแสงปราดของเขาก็มองเห็นบางสิ่งข้างหน้ามันเป็นหยกโบราณชิ้นหนึ่งวางอยู่บนแท่นบูชาวิเศษ มันเป็นเพียงเศษเล็กเศษนาครึ่งฝ่ามือแต่ลวดลายที่สลักไว้บนพื้นผิวนั้นแสดงถึงนรกและเต๋าของปีศาจพวกมันมีความหมายลึกซึ้งและคล้ายกับตัวอักษรแห่งความทุกข์ยาก10,000 ตัวจากม้วนหนังสือหนังแกะ มันคือชิ้นส่วนของหยกมหาตามะที่เขาตามหา เหลือเชื่อข้าฝันถึงช่วงเวลานี้มานานแล้วไม่มีใครสามารถใช้สิ่งนั้นได้เพราะมันจะกลายเป็นหายนะสำหรับพวกเขาแต่ในมือของข้ามันอยู่ในระดับเดียวกับผนึกเทพเจ้า เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ